เก้าอี้ผู้บริหารระบบไฟฟ้า รุ่น อาเชอร์ รหัส PL ห้าสี่หนึ่ง ขนาดของเก้าอี้ กว้าง เจ็ดสิบสี่ เซน ลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซน ความสูงที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซน เบาะและพนักพิง เป็นโครงไม้ เบาะนวมบุผ้าฝ้ายไฟเบอร์ด้วยหนังแท้ผิวสัมผัส
Wow.
ส่วนเบาะนั่งเสริมขดลวด ป้องกันปัญหาการยุบตัว บุด้วยฟองน้ำหุ้มด้วยหนังแท้ผิวสัมผัส ขนาดเบาะนั่งกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เซน ลึกอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซน ส่วนที่พักแขนเป็นโครงไม้ บุฟองน้ำหุ้มด้วยหนัง ด้านบนปิดทับด้วยนวมแขน เพื่อความนุ่มสบาย ระบบแมคคานิคส์ปรับไฟฟ้า
Wow.
สอง มอเตอร์ เป็นการควบคุมแยกอิสระของพนักพิงและที่พักเท้า สามารถปรับเอนได้ตามที่ต้องการ ตามอิริยาบถของผู้ใช้งาน ปุ่มกดจะอยู่ด้านขวามือ กดได้ทั้งพนักพิงและที่พักเท้า ตามด้วยฟังก์ชันช่องเสียบ Type A แล้วก็ Type C ใช้ชาร์จมือถือ แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์ต่างๆ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นมือจับเพื่อปรับระดับสูงต่ำของเบาะนั่ง ส่วนลูกล้อเป็นล้อ พี ยู ล้อคู่ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
Wow.
รับประกันสินค้าการใช้งานปกติ หนึ่ง ปีเต็ม
Wow.
สำหรับใครต้องการเก้าอี้ผู้บริหารระบบไฟฟ้า น้องหญิงขอแนะนำ มีสีดำแล้วก็สีเทานะเจ้าค่ะ สินค้าใหม่จากชัวร์เฟอร์นิเจอร์ มั่นใจคุณภาพ มั่นใจชัวร์